ชาวโลกส่วนมาก มักจะคิดว่า ทรัพย์ บริวาร อำนาจ ความเป็นใหญ่ เครื่องประดับ สามีภรรยา และบุตรธิดาเป็นต้น จะทำให้มีความสุข แต่ก็ต้องผิดหวังกับสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ ยังตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ คือ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง จึงต้องเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลง ทำให้ต้องมีการแสวงหาใหม่ เพื่อได้มาซึ่งสิ่งที่เที่ยงแท้ ไม่เปลี่ยนแปลง มีแต่ความสุขล้วนๆ และเป็นตัวตนที่แท้จริง ซึ่งสิ่งนี้จะได้มาต้องหยุดใจไว้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะตรงนี้ เป็นศูนย์รวมของความสุข ความบริสุทธิ์ เมื่อหยุดใจไว้ตรงนี้ได้ถูกส่วน ดวงธรรมภายในก็จะชัดใสสว่าง ซึ่งเป็นประดุจ ประทีปส่องนำทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่ปราศจากทุกข์ มีแต่บรมสุขอย่างเดียวเท่านั้น การแสวงหาที่ถูกจุด ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีความมหัศจรรย์อย่างนี้ ดังนั้นให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติธรรม มันทำใจหยุด ใจนิ่ง ทำใจให้สงบ แล้วจะพบทางสว่าง พบทางมรรคผลนิพพานกันทุกๆคนนะจ๊ะ มีพระพุทธพจน์ ในขัตติยาธิปายาสูตรว่า ขัตติยาโขพรหมณะโภคาธิปายา ปัญญูปวิจารา พลาธิฐานาปฐวีอภินิเวสา อิสริยปริโยสานา ดูก่อนพราหมณ์ ธรรมดากษัตริย์ทั้งหลาย ย่อมประสงค์โภคทรัพย์ นิยมปัญญา มั่นใจในกำลังทหาร ต้องการครอบครองแผ่นดิน มีความเป็นใหญ่เป็นเป้าหมายสูงสุด พุทธพจน์บทนี้ บ่งบอกให้เรารู้ว่า พระบรมครูของเรานั้นทรงรู้แจ้งโลก ทั้งเรื่องที่ผ่านมาแล้วในอดีต เรื่องที่เป็นไปอยู่ในปัจจุบัน หรือเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แม้กระทั่งเรื่องนิพพานภพสามโลกัน ก็ทรงรู้แจ้งหมด แต่ในฐานะที่เรายังต้องอาศัยอยู่ในสังคม จะต้องพบปะเจอเจอกับผู้คนต่างๆ ทั้งระดับสูง ระดับกลาง และระดับล่าง จึงจำเป็นจะต้องรู้จักศึกษาอัธยาศัยของผู้อื่นไว้ให้ดี แม้ว่าเราจะไม่รู้แจ้งอัธยาศัยเหล่าสัตว์ เหมือนพระบรมศาสดา แต่ก็ให้เราหมั่นศึกษา และฝึกสังเกตเอาไว้ เพื่อจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง ชนิดที่เรียกว่า เมื่อแรกพบก็ประทับใจ เมื่อจากไปก็ระลึกนึกถึง ดังคำสอนที่ว่า เมื่อจะไปเฝ้าพระราชา ไปหาพระอุปัชฌาจารย์ ไปหาตุลาการ แม้กระทั่งไปหาหญิงสาว อย่าได้ไปมือเปล่า ต้องมีของฝากติดมือไปด้วย แล้วเราจะชนะใจเขาตั้งแต่แรกพบ สรุปก็คือให้ใช้สังคหวัตถุสี่เข้าหานั่นเอง วันนี้ หลวงพ่อมีเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ว่าด้วยการศึกษา อัธยาศัยของมนุษย์ ที่ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัย หรือสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วโลก แต่มีสอนอยู่เฉพาะในสถาบันพระพุทธศาสนาเท่านั้น ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนเอาไว้ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ สมัยหนึ่ง ชานุสโสนิพราม เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการปราศัย พอให้ระลึกถึงกันแล้ว ก็นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง จากนั้นก็ทูลถามปัญหาว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ กษัตริย์ทั้งหลาย ย่อมประสงค์นิยม มั่นใจ ต้องการและมีอะไรเป็นเป้าหมายสูงสุด พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงพยากรณ์ว่า ดูก่อนพราหมณ์ ธรรมดาน่ะ กษัตริย์ทั้งหลาย ย่อมประสงค์โภคทรัพย์ นิยมปัญญา มั่นใจในกำลังทหาร ต้องการครอบครองแผ่นดิน มีความเป็นใหญ่เป็นเป้าหมายสูงสุด พอสิ้นกระแสพระดำรัส ชานุสโสนิพราหมณ์ก็อัศจรรย์ใจ ในคำพยากรณ์ที่ค้างคาใจมานาน วันนี้ความสงสัยในปัญหานั้น ได้พลันหายไป และก็กลับได้ความรู้ใหม่ขึ้นมาแทน จึงได้ทูลถามต่อไปว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ กับพราหมณ์ทั้งหลายย่อมประสงค์นิยม มั่นใจ ต้องการ และมีอะไรเป็นเป้าหมายสูงสุดพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ บรรดาพราหมณ์ทั้งหลาย ย่อมประสงค์โภคทรัพย์ นิยมปัญญา มั่นใจในมนต์ ต้องการบูชายัญ มีพรหมโลกเป็นเป้าหมายสูงสุด ชานุสโสนิพราหมณ์ฟังแล้วก็ปิติใจ ในคำพยากรณ์เป็นอย่างมาก จึงทูลถามต่อว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็คฤหบดีทั้งหลาย ย่อมประสงค์ นิยม มั่นใจ ต้องการและมีอะไรเป็นเป้าหมายสูงสุดพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ทรงตอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระองค์ว่า ดูก่อนพราหมณ์ ธรรมดาคฤหบดีทั้งหลาย ย่อมประสงค์โภคทรัพย์ นิยมปัญญา มั่นใจในศิลปะ ต้องการหน้าที่การงาน มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นเป้าหมายสูงสุด จากนั้นพราหมณ์ก็ทูลถามเรื่องสตรีว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ สตรีทั้งหลายย่อมประสงค์ นิยม มั่นใจ ต้องการ และมีอะไรเป็นเป้าหมายสูงสุดพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ธรรมดาสตรี ย่อมประสงค์บุรุษ นิยมเครื่องแต่งตัว มั่นใจในบุตร ต้องการครอบครองสามีแต่เพียงผู้เดียว มีความเป็นใหญ่ในบ้าน เป็นเป้าหมายสูงสุด พราหมณ์ก็ทูลถามต่อว่า แล้วพวกโจรล่ะพระเจ้าค่ะ ย่อมประสงค์นิยม มั่นใจ ต้องการและมีอะไรเป็นเป้าหมายสูงสุด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์ ธรรมดาโจรย่อมประสงค์ลักทรัพย์ของผู้อื่น นิยมที่ลับเร้น มั่นใจในศาสตรา ต้องการที่มืด ไม่ต้องการให้ผู้อื่นเห็นตน เป็นเป้าหมายสูงสุด ปัญหาข้อสุดท้าย พราหมณ์ได้ทูลถามเรื่องของสมณะว่า แล้วสมณะทั้งหลายเล่า พวกท่านย่อมประสงค์นิยมมั่นใจ ต้องการและมีอะไรเป็นเป้าหมายสูงสุดพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พราหมณ์ ธรรมดาสมณะทั้งหลาย ย่อมประสงค์ขันติโสรจะ นิยมปัญญา มั่นใจในศีล ต้องการความไม่มีกังวล มีพระนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พยากรณ์ปัญหาทั้งหกข้ออย่างชัดแจ้ง เหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง และส่องประทีปในที่มืด จนทำให้ชานุสโสนิพราหมณ์ ไม่สามารถเก็บความปลื้มปิติไว้ได้ ถึงกับตั้งเปล่งอุทานว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ เรื่องไม่เคยมีได้มีแล้ว ท่านพระโคดมผู้เจริญ ย่อมทรงทราบความประสงค์ความนิยม ความมั่นใจ ความต้องการ และเป้าหมายสูงสุดของกษัตริย์พราหมณ์คฤหบดี สตรีโจรแม้กระทั่งของสมณะ พระองค์ก็ทรงทราบ ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ขอท่านพระโคดม จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก พูดถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเถิด จากคำพยากรณ์ทั้งหกข้อนี้เนี่ย ทำให้เราได้รู้ถึงอัธยาศัยของบุคคล ในแต่ละกลุ่มนี้แล้ว ซึ่งตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นความประสงค์ ความนิยม ความมั่นใจ ความต้องการและเป้าหมายสูงสุด ทั้งที่เป็นของกษัตริย์ พราหมณ์คฤหบดี สตรีและของโจร ยังเป็นความรู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะยังแสวงหาความสุขจากโลกิยทรัพย์ ติดอยู่ในคนสัตว์สิ่งของ อันตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ คือเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ยังเป็นทุกข์อยู่ในคุกคือภพสามอีก ยิ่งถ้าเป็นโจรที่ต้องไปลักขโมย ไปปล้นจี้ทรัพย์ของผู้อื่น บางครั้งอาจต้องถึงกับฆ่าเจ้าทรัพย์ นับว่าเป็นการทำบาปอย่างมหันต์ อันจะส่งผลให้ต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่ในอบายภูมิอีกนานแสนนานนะจ๊ะ แต่สำหรับความประสงค์ ความนิยม ความมั่นใจ ความต้องการและเป้าหมายสูงสุดของสมณะ ในบวรพระพุทธศาสนา เป็นบทสรุปความรู้ของผู้รู้ที่มีความรู้สมบูรณ์แล้ว เป็นไปเพื่อการแสวงหาสิ่งที่ไม่ตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ทั้งในโลกนี้ ที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้จะจากโลกนี้ไปแล้วก็เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ให้กับเรา จนกว่าจะหมดกิเลส เป็นพระอรหันต์เข้าสู่อายตนะนิพพาน ฉะนั้นความรู้เรื่อง ความเป็นจริงของชีวิต เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องแสวงหา เพราะการเกิดของมนุษย์ทุกๆคนนั้น ก็เพื่อแสวงบุญสร้างบารมี มุ่งกำจัดกิเลสอาสวะ เพื่อมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานและที่สุดแห่งธรรม จะได้เลิกการเวียนว่ายตายเกิด ไปเสวยสุขในอายตนะนิพพานอันเป็นบรมสุข ที่ไม่มีสุขอื่นใดจะสามารถ เปรียบเทียบได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์